สวัสดีครับยินดีต้อนรับมาสู่คลิปตู้เสี่ยงโชค อี พี สิบสาม ถ้างั้นมาเริ่มหลักหน่วยกันเลยนะครับทุกคนหลักหน่วยมาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าได้กี่บาทนะครับ เริ่มต้น สี่นะครับ หลักสิบนะครับ สี่ครับเฮ้ย สี่ครับเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ นี่ ศูนย์ อันนี้ครับ มาลุ้นกันครับ สองหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ วันนี้สะสมเพิ่ม สองหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท เย้ เจอกันใหม่ อี พี ที่ สิบสี่ ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ ถ้างั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย